สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เฝ้าเดี่ยวชุดใหม่ของเรานะครับ คลิปเสียงนี้เป็นบทเกริ่นนำของซีรีส์ใหม่นี้ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกขอแนะนำให้ลองค้นหารับฟังซีรีส์เฝ้าเดี่ยวอื่นๆ อีกมากมายใน YouTube ช่องนี้ ค้นหาได้จาก playlist ของช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับ ก็มีพี่น้องหลายคนทักมาคุยกับผม และก็มีคำถามคล้ายๆกัน คือเหตุใดในช่วงเวลานี้ดูเหมือนชีวิตอยู่ยากลำบากมากขึ้น ทั้งสถานการณ์โรคระบาดโควิดที่ผ่านมา ก็ได้พรากหลายสิ่งหลายอย่างไปจากชีวิต และสภาพเศรษฐกิจที่ถดถอย กดดันเคร่งเครียดในตอนนี้ ก็ทำให้รายได้หดหายไปเยอะ บางคนก็เป็นหนี้ก้อนโต โดนยึดบ้านยึดรถไป เหตุใดสถานการณ์ช่วงนี้หลายๆคนพบกับความสูญเสียมากมาย และคำถามที่พี่น้องหลายๆคนถามผม ก็คือสิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปแล้วนั้น มันจะหวนกลับคืนมาได้ไหม นี่จึงเป็นที่มาของซีรีส์นี้นะครับ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังขาดทุนหรือติดลบ เช่นทรัพย์สินเงินทองสูญเสียไป หรือสุขภาพย่ำแย่ลง หรือความสัมพันธ์แตกร้าว หรือแม้แต่นอนหลับก็ยังฝันร้ายอยู่บ่อยๆ คุณอาจจะมองดูชีวิตแล้วก็มองเห็นแต่ความว่างเปล่า มองเห็นแต่ความขัดสนขาดแคลน ราวกับว่าตั๊กแตนแห่งวิกฤตการณ์ได้กัดกินปีเดือนที่ดีที่สุดของคุณไป พี่น้องที่รัก ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ผมอยากจะบอกว่าซีรีส์นี้ก็เหมาะกับคุณมากเลยนะครับ ขอต้อนรับสู่ซีรีส์กลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้า ตลอดซีรีส์นี้เราจะไม่ได้มานั่งเพ่งดูบาดแผลของพวกเรานะครับ แต่เราจะไปสำรวจดูชีวิตจริงของบุคคลในพระคัมภีร์หลายๆคน ผู้ซึ่งเคยผ่านประสบการณ์สูญเสียอย่างหนักหน่วงมาแล้ว แต่เขาเหล่านั้นก็ได้รับการฟื้นฟูและกอบกู้กลับคืนมาดีกว่าเดิมอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วเราจะรับเรม่าที่เต็มเปี่ยมด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งก็จะให้ความหวังและกำลังใจอย่างเข้มข้นสำหรับชีวิตของพวกเราในทุกวันนี้นะครับ ถ้าคุณมีเพื่อนที่กำลังท้อแท้ หดหู่ ซึมเศร้า สิ้นหวัง อยากตาย เพราะได้สูญเสียอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิตไป ขอหนุนใจให้คุณแชร์แบ่งปันคลิปเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้ไปให้เขาหรือเธอ ได้มาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันอย่างต่อเนื่องไปจนจบซีรีส์นี้นะครับ ผมจะเลือกข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของบุคคลในพระคัมภีร์หลายๆคนมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันไปนะครับ เราจะไปพบกับนางรูธผู้หญิงที่เริ่มต้นเรื่องราวของเธอด้วยคำว่าสูญเสีย เธอเสียสามีไป เสียครอบครัวไป เหลือเพียงความว่างเปล่าในดินแดนโมอับ แต่เราจะเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงนำความว่างเปล่าในชีวิตเธอให้กลับกลายเป็นความเต็มล้น ในทุ่งนาของโบอาสได้อย่างไร แล้วเราจะไปอยู่กับดาวิด ในวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขาที่เมืองศิลาด วันที่เขากลับมาถึงบ้านแล้วพบว่าทุกอย่างถูกเผาวอดวาย ครอบครัวถูกกวาดต้อนไปสิ้น ทหารของเขาเองก็จะเอาหินขว้างเขา แต่ในกองขี้เถ้านั้น ดาวิดได้รับการเสริมกำลังกายกำลังใจจากพระเจ้า และพระองค์ช่วยให้เขากอบกู้ทุกสิ่งกลับคืนมาได้ แล้วเราก็จะไปขุดบ่อน้ำกับอิสอัค ผู้ที่ดูเหมือนจะถูกรังแก ถูกแย่งชิงสิ่งที่ควรเป็นของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า บ่อที่เขาขุดก็จะถูกกลบโดยเพื่อนบ้าน แต่เราเรียนรู้ความอดทนและการอวยพรที่มาจากการไม่โต้ตอบใดๆ จนกระทั่งพระเจ้าได้มอบที่ดินกว้างขวางในดินแดน เลโหโบธให้แก่เขา เราจะไปดูยาโคบ ชายผู้ต่อสู้ดิ้นรนมาทั้งชีวิต ใช้เล่ห์เหลี่ยมจนต้องหนีหัวซุกหัวซุน สูญเสียบ้านสูญเสียสิทธิ์ แต่ในคืนที่มืดมิดที่สุด บริเวณแม่น้ำที่ชื่อยับบอก พระเจ้าก็ได้พลิกฟื้นตัวตนใหม่ของเขา จากคนขี้โกงมาสู่เจ้าชายของพระเจ้า แล้วเราก็จะไป ลงในบ่อ และเข้าไปอยู่ในคุกกับโยเซฟ ชายผู้สูญเสียอิสรภาพ สูญเสียเสื้อคลุมแห่งความโปรดปรานจากพ่อ แล้วต้องไปใช้ชีวิต หลายสิบปี ในการเป็นทาสและติดอยู่ในคุก แต่เราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงกอบกู้เวลาที่สูญเสียไป 13 ปีนั้น และได้ใช้ความฝันที่ถูกทำลายไปแล้วนั้น กลายเป็นเครื่องมือกอบกู้ชนชาติอิสราเอลและชาวอียิปต์จากความอดอยากกันดารอาหาร 7 ปี จากนั้นเราจะไปนั่งในกองขี้เถ้า กับชายที่ชื่อโยบ ผู้เผชิญการสูญเสีย แบบครบบริบูรณ์ในทุกด้าน ซึ่งไม่มีใคร สูญเสียอะไรมากไปกว่าเขาอีกแล้ว บนโลกใบนี้ แต่ ในบทชีวิตตอนสุดท้าย เราจะได้เห็นการฟื้นฟูที่ไม่ใช่แค่เท่าเดิม แต่เป็น2เท่า และที่สำคัญกว่านั้นคือการได้รู้จักและรู้ใจพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง จากนั้น เราจะไปฟังเสียงร้องไห้ของเยเรมี ผู้พยากรณ์ที่เห็นชนชาติอิสราเอลของตนล่มสลาย พระวิหารถูกทำลาย แต่ท่ามกลางน้ำตานั้น พระเจ้าได้มอบความหวังแห่งการเริ่มต้นใหม่ และพระสัญญาแห่งพันธสัญญาใหม่ให้กับเขาและกับประชาชาติทั่วโลก ไม่เพียงเท่านั้น เราจะไปฟังคำพยากรณ์ของโยเอล ผู้ที่เห็นภาพตั๊กแตนกัดกินแผ่นดินจนสิ้นซาก แต่ กลายเป็น ผู้ที่ประกาศพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่า เราคือพระเจ้า เราจะคืนบรรดาปีที่ตั๊กแตนได้กินไปนั้นเสีย ให้กลับมาดีกว่าเดิม พี่น้องที่รักสุดท้ายเราก็จะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ชายที่ชื่ออับราฮัม ชายผู้รอคอยการฟื้นฟูความหวัง ซึ่งชีวิตของเขาเหมือนตายซากไปแล้วในความแก่ชรา เพื่อเราจะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สามารถเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เป็นให้เป็นขึ้นมาได้ พี่น้องที่รักครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่นี่เป็น แบบแปลนพิมพ์เขียวแห่งการกอบกู้ฟื้นฟู จากพระคัมภีร์ ด้วยบุคคลตัวอย่างหลายๆคน ถ้าจะให้ผมสกัดข้อพระคัมภีร์หลัก ที่เป็นเหมือนหนังตัวอย่างของซีรีส์นี้ ผมขอเลือก2ข้อนี้นะครับ ข้อแรกก็คือ โยเอลบทที่2ข้อ25ซึ่งเราก็คุ้นเคยกันดี โยเอลเผยพระวจนะไว้ว่า เราพระเจ้าจะคืนบรรดาปีที่ตั๊กแตนวัยบินตั๊กแตนวัยคลานตั๊กแตนวัยกระโดดและตั๊กแตนวัยเดินได้กัดกินไปเสีย เราจะคืนให้แก่เจ้าทุกสิ่งที่สูญเสียไป นี่เป็นคำสัญญาแห่งการชดเชย กอบกู้ฟื้นฟูครับ ไม่ว่าศัตรูจะได้ขโมยเวลาขโมยสุขภาพ หรือขโมยเงินทองของคุณไปแล้วกี่ปี พระสัญญาว่าพระองค์ จะทวงคืนให้7เท่าครับ แต่พระเจ้าไม่ได้สัญญาแค่คืนให้เท่านั้นนะครับ พระองค์สัญญาที่จะเปลี่ยนแปลงด้วย ซึ่งนำมาสู่พระคัมภีร์ข้อที่2ที่เป็นไฮไลท์ของซีรีส์นี้ก็คืออิสยาห์บทที่61ข้อ3ที่กล่าวว่าที่จะประทานมาลัยให้พวกเขาแทนขี้เถ้า ประทานน้ำมันแห่งความยินดีแทนการคร่ำครวญ ประทานเสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย พี่น้องที่รักครับนี่ก็คือคำสัญญาแห่งการแลกเปลี่ยน พระเจ้าไม่เพียงเอาขี้เถ้าออกไปแต่พระองค์จะทรงมอบมาลัยหรือมงกุฎที่งดงามกลับมาให้คนแทน นี่เป็นเรม่าสำหรับบทเกริ่นนำที่ผมอยากจะให้พวกเรายึดไว้ตลอดซีรีส์นี้นะครับ การฟื้นฟูของพระเจ้าไม่ใช่การ นั่ง time machine ย้อนเวลากลับไป ก่อนที่เราจะสูญเสียอะไรเพื่อจะไปแก้ไขอดีตไม่ใช่อย่างนั้น แต่การฟื้นฟูของพระเจ้าคือการไถ่คืนเวลา โดยเปลี่ยนบาดแผลของเราให้กลายเป็น ปัญญา เปลี่ยนเถ้าถ่านให้กลายเป็นศักดิ์ศรี เปลี่ยนความบกพร่องของเราให้กลายเป็นพระพรและคำพยานถึงพระคุณความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้าไม่เพียงแค่ มอบคืนสิ่งที่คุณและผมสูญเสียไป แต่พระองค์จะทรงสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่า บริบูรณ์กว่า และถาวรนิรันดร์กว่า จากซากปรักหักพังเหล่านั้นครับ พระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าแห่งการปะผุหรือซ่อมแซม ให้แค่พอใช้งานได้ แต่พระองค์คือพระเจ้าแห่งการไถ่คืน และทำให้บริบูรณ์เลยทีเดียว ถ้าวันนี้ คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตบกพร่องขัดสนขาดแคลน ไม่ว่าจะด้านใดในชีวิต ผมขอเชิญชวนครับ เตรียมสมุดบันทึกเฝ้าเดี่ยว เตรียมหูฝ่ายวิญญาณที่เปิดออก แล้วเรามาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันในทุกเช้า มารับเรม่าจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรียนรู้ชีวิตของบุคคลหลายๆคนในพระคัมภีร์ด้วยกัน และเราจะเชื่อร่วมกันว่า พระเจ้าองค์เดียวกับที่ทรงพลิกฟื้นชีวิตพวกเขา ก็ทรงพร้อมที่จะพลิกฟื้นและมอบคืนความบริบูรณ์ให้กับชีวิตของคุณในวันนี้ด้วยเช่นกัน พี่น้องที่รักครับคำว่าบริบูรณ์คืออะไร ซีรีส์นี้คุณจะได้กลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้า แต่คุณจะวัดผลความบริบูรณ์ได้อย่างไร พี่น้องครับ ความบริบูรณ์จะเริ่มต้น จากภายในก่อน แล้วจึงส่งผลออกสู่ภายนอกนะครับ สภาวะจิตภายใน ที่คุณรู้สึกขัดสนขาดแคลน มักจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว วิตกกังวล เคร่งเครียด และไอเดียความคิดสร้างสรรค์ก็ตีบตันไปหมด แต่สภาวะจิตภายในที่บริบูรณ์นั้น มันคือความรู้สึกไม่หวาดกลัวอะไร มีสันติสุข ไม่เร่งรีบ ไม่วิตกกังวล ผ่อนคลาย ไร้แรงกดดัน ไม่เครียด ไม่หดหู่ ท้อแท้ ซึมเศร้าอยากตายเลย แต่เป็นสภาวะจิตที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ มีความสุขกับการได้มีชีวิตบนโลก นี่คือภาพของชาโลมที่แท้จริงนะครับ ชาโลมในภาษาฮีบรูไม่ได้แปลว่า ไม่มีสงคราม แต่มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความครบถ้วน การที่ไม่มีอะไรขาดหายหรือแตกหักไป มันคือสภาวะที่จิตวิญญาณ จิตใจ และร่างกายของคุณ สอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียวกับพระประสงค์ของพระเจ้า นั่นคือสภาวะจิตแบบเดียว กับอยู่ในสวนเอเดน ก่อนที่ความบาปและความกลัวจะเข้ามานะครับ นี่เป็นสภาวะจิตของการกลับคืนสู่การออกแบบดั้งเดิมของพระเจ้า คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัด นี่เป็นกุญแจครับ เมื่อคุณและผมถูกออกแบบสร้างมาตามพระฉายของพระเจ้า ดังในปฐมกาลบทที่1ข้อ 26ถึง27 ดังนั้นพวกเราก็ควรจะมีสภาวะจิตที่บริบูรณ์ที่สุด คือสภาวะจิตที่ไม่ขัดสนขาดแคลนอะไรเลย ซึ่งจะทำให้ สภาวะจิตภายในของคุณและผม จะอยู่ในโหมดสร้างสรรค์อย่างไร้ขีดจำกัดที่สุดครับ โดยมีความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เป็นตัวนำทางความสร้างสรรค์เหล่านั้น ความหวาดกลัว ความเครียด ความกังวล มันบีบและบล็อกพระฉายของพระเจ้า ในตัวเรา มันปิดกั้นไปหมด แต่สันติสุข ความผ่อนคลาย การไม่เร่งรีบ มันจะเปิดพื้นที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้เป็นแหล่งกำเนิดความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลายหลั่งไหลผ่านเราอย่างอิสระ ดังนั้น ความรู้สึกของสภาวะจิตแบบนี้ ไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่มันคือการกลับคืนสู่สภาวะพร้อมใช้งาน ดังที่พระเจ้าได้ออกแบบเราไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ซีรีส์นี้จะทำให้คุณเกิดสภาวะจิตที่ครบบริบูรณ์ในทุกสิ่ง ซึ่งมันจะเริ่มต้นจากภายในจิตใจของคุณก่อนนะครับ แม้สถานการณ์ภายนอกอาจจะยังดูขัดสนขาดแคลนแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าข้างในของคุณเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกครบบริบูรณ์ ไม่มีความหวาดกลัว ไม่มีความวิตกกังวลเคร่งเครียดอะไร จากนั้นเกิดอะไรขึ้น จากนั้น ข้างนอก ของคุณมันจะค่อยๆกลายเป็นครบบริบูรณ์ไปโดยอัตโนมัติเองนะครับ เพราะอะไร เพราะคุณก็จะอยู่ในคลื่นเดียวกับพระเจ้า คลื่นแห่งความสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัด และคลื่นแห่งความรักความเมตตา คลื่นอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ จะสอดคล้องประสานเป็นหนึ่งเดียวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ภายในตัวคุณ และพระองค์จะชักนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อเติมเต็มคุณให้ครบบริบูรณ์ตามที่คุณรู้สึกอยู่ภายในนั่นเอง พี่น้องที่รักนี่เป็นเคล็ดลับการดำเนินชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของคริสเตียนเรานะครับ คุณจะไม่มีวันมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้เลย ถ้าวันๆคุณเอาแต่คิดถึงความขัดสนขาดแคลน เพราะอารมณ์ความรู้สึกขัดสนขาดแคลนนั้น มันจะนำพาความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตคุณได้อย่างไร คุณจะต้องเริ่มต้นจากการฟังพระวจนะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้า แล้วชีวิตคุณจึงจะอุดมสมบูรณ์ครับ พี่น้องครับ กุญแจไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ของคริสเตียนเรา นั่นก็คือ คุณไม่ต้องรอให้ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเป็นจริงก่อน แล้วจึงค่อยรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ แต่คุณควรจะเลียนแบบท่านเปาโลที่สามารถจะมีความรู้สึกชื่นชมยินดีได้ แม้ขณะที่ท่านยังติดคุกอยู่ ท่านก็ร้องเพลงกับศิลาสได้อย่างมีความสุข แล้วผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์คือการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นไงล่ะครับ พระเจ้าก็ไปทำให้รากคุกสั่นสะเทือน และประตูคุกทุกบานก็เปิดออก เห็นไหมครับพี่น้อง ขณะที่ติดคุกอยู่ ท่านเปาโลไม่ได้เอาแต่นั่งจมอยู่กับความทุกข์ ความเครียด หวาดกลัว วิตกกังวล ซึมเศร้าอยากตายไม่เลย ท่านไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วย แต่ท่านเปาโลทำอะไรครับ เขาร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีในพระคุณพระเจ้า สภาวะจิตของเขาข้างในไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไรกับอนาคตที่กำลังจะถูกประหารชีวิตนั้นเลย ดังนั้น สภาวะจิตข้างในของคุณ จะเป็นตัวกำหนดสถานการณ์ภายนอกของคุณนะครับ ดังนั้นขอหนุนใจให้ติดตามเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้ไปจนจบ แล้วคุณจะมีสภาวะจิตใหม่ ที่เป็นสภาวะจิตแบบครบบริบูรณ์ จากนั้นสถานการณ์ที่ขัดสนขาดแคลนของคุณ ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นอุดมสมบูรณ์แทนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มการเดินทางในตอนแรกของวันพรุ่งนี้ ผมขอทิ้งคำถามสะกิดใจไว้ให้คุณได้ลองสำรวจจิตใจตัวเองสักนิดก่อนนะครับ วันนี้ขี้เถ้ากองใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณคือเรื่องอะไร วันนี้อะไรที่เป็นบ่อน้ำเหมือนบ่อน้ำของอิสอัคที่คุณรู้สึกว่าถูกคนอื่นมากลบ ถูกแย่งชิงไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้อะไรคือเดือนปีเหมือนในโยเอลที่รู้สึกว่าตั๊กแตนได้ขโมยไปจากชีวิตของคุณจนหมดสิ้น และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณพร้อมหรือยังครับ คุณพร้อมที่จะอนุญาตให้พระเจ้า พระเจ้าแห่งการกอบกู้ ฟื้นฟูพลิกฟื้น เข้ามาทำงานในพื้นที่ที่แตกสลายและว่างเปล่านั้นของคุณแล้วหรือยัง คุณกล้าพอที่จะลุกขึ้นมามีความหวังใหม่อีกครั้งหรือไม่ว่า พระเจ้าไม่เพียงแค่จะซ่อมแซมสิ่งที่พัง แต่พระองค์จะสร้างใหม่ให้ดีกว่าเดิมและไถ่คืนวันเวลาที่สูญเสียไปนั้น ถ้าหัวใจของคุณตอบว่าพร้อม ถ้าลึกๆคุณโหยหาการกลับคืนสู่ความบริบูรณ์นั้น ก็เตรียมสมุดบันทึก เตรียมพระคัมภีร์ และเตรียมจิตวิญญาณของคุณไว้ครับ เพื่อรับเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในซีรีส์นี้ แล้วพบกันในตอนแรกของซีรีส์ที่ชื่อกลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ